คุณเพื่อนเพ่เริ่มแต่แก้แต่ สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิวลูกอมเพชรนะครับ รุ่นอะไรอะครับ
มันเป็นการ์ตูนเรื่องนี้โท
ทอ
ถูก
โท หัวสีฟ้า มี3แบบนะคะ วันนี้ขุนพลเอามาก่อนแบบหนึ่งนะใช่ไหมครับ ซื้อที่ร้าน Max Value นะครับ ราคา 58 บาท
นี่ครับแล้วก็ อันนี้บิ๊กเบอร์รี่ครับ
อันนี้เป็นอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรเป็น refill นะครับ ลูกอมเอาไว้เติมนะคะ เพราะว่าในแพ็คของมันเนี่ยให้มาแค่2แถวเองนะคะ ตอนนี้ขุนพลเริ่มง่วงยัง
ยังครับ
แกะเลย เรามาแกะกันดูเลย แกะเลยครับ นี่ไปโชว์พอสิ นี่โห อันนี้เปิดง่ายเลยเพราะหัวมันสูงใช่ไหมครับ มีผมยาวขึ้นมา ผมมันตั้งทุกตัวเลย <laughs> นะครับ นี่ เอาลูกอมรสนี้ดีกว่าเนาะ เอาสีอะไรดีครับ
เราจะแกะอันนี้ก่อนเลยแกะอันนี้อันต่อ
แกะทำไมอ่ะ แกะมาดูเหรอ ครับ
ครับ
<laughs> อาจจะมืดนิดนึงนะคะ เพราะว่าแสงไฟมันไม่พอ ใช่ไหมครับ
แสงไฟเยอะเลย
ตอนนี้
เยอะอยู่
เยอะแต่ว่าแสงไฟมันเล็ก
คุณจะกินรสเลมอนครับผม
เลมอนสีเหลืองนะครับ ที่เอามามีสีเหลือง สีส้มนะครับ ลูกอมเพชรสีเขียว
เหลืองสองครับ
แล้วมีสีอะไรอีก สีแดงมีไหม สีชมพู สีแดงสตรอเบอรี่
ไม่ใช่สีแดงเชอรี่ครับ
เหรอ สีเขียวอะไร
อันนี้ครับสตรอเบอรี่
อ๋อ ใช่ เป็นรูปสตรอเบอรี่นะครับ แล้วก็เลมอนเหรออันนี้ อันนี้อะไรอะเลมอน
เลมอน
อันนี้ส้มนะคะ อ่ะ ทีนี้แกะอันไหนดี
เลมอนครับผม
โอเค เดี๋ยวแม่แกะให้นะ
อันนี้เชอรี่ครับ
เชอรี่ สีชมพูเข้มเลยนะคะ อ่ะ เปิด สวัสดี ชื่ออะไรนะ เดี๋ยวต้องไปหาชื่อก่อนเนาะ อ้าว อุ๊ย
ใส่เลมอนครับ
ใช่แล้ว ทำไมแม่แกะแบบนี้เนี่ย
แกะทั้งหมด
ต้องแกะเป็นแถวทั้งหมดแล้วก็เทใส่เลย มันจะได้ไม่โดนมือเราเยอะ นี่ใส่แบบนี้เลยนะคะ เทลงไปเลย เป็นแถวเป็นแนวเลย สีน่ากินจัง หล่นไปแล้ว1อัน ตุ้มแนว นี่ใส่ลงไปแล้วนะครับ นี่มันก็จะมาเรียงตัวกันอยู่ในนี้ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ อ้าว ใส่เลย
อีก2 เม็ดครับ
จับมันตรงๆแม่จับมันตรงๆ
มันไม่ตรง เดี๋ยวนะครับ แม่จับตรงๆก่อนนะครับ ใส่ข้างล่าง กินแป๊บเดียวก็หมดแล้วล่ะที่จริง แน่ เย้ กินโชว์ เปิดมาปุ๊บมันก็จะโผล่ออกมาเลยนะครับ ขุนพลเคยรีวิวบ่อยแล้วที่กดลูกอมเพซนะครับ ชอบเพราะว่ามันเป็น รูปตุ๊กตา รูปการ์ตูนที่น่ารักเลยใช่ไหมครับ แม็กควีนก็มี เจ้าหญิงเจ้าชาย แล้วมีอะไรอีก Angry Bird Angry Bird มีเยอะเลย มีอะไรอีกที่ผ่านมาที่เพิ่งซื้อ อ๋อ หมา ใช่ไหมครับ อร่อยไหม รสมะนาว อร่อยใช้ได้เลย ไม่เยี่ยมเหรอ ตอนกินขนมไม่เยี่ยม <laughs> อ๋อ กินอีกนะครับ
ยังไม่หมดครับ
หาซื้อได้ตามโลตัสก็มี เซเว่นก็มี ราคาอาจจะต่าง
แม็กเวลูก็มีครับ
กันบาท2บาทเนาะ
อันนี้คุณพลซื้อมาจากแม็กเวลูครับ
<laughs> ไม่ค่อยได้ยินเสียงคนเลยดีมากครับ จบยังน่ารักเชียว
จุ๊บ
มีสีเจ้าหญิง มีผู้หญิงด้วยนะ อีกตัวหนึ่ง ผมสีชมพู บ๊ายบายก่อน สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้คุณพลด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปกันนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย